สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บเห็ดดำจ้า เห็ดดำ เห็ดดำ เบิ่ง เห็ดดำ เห็ดดำ เห็ดดำพี่น้อง ยุ้มเอาพี่น้อง ยุ้มเอา หอดโคกหอดป่าพี่น้อง อยู่เทิงเขา อยู่บนเขา หันมานี่ ยุ้มยุ้มพี่น้องยุ้ม ปาดขายาวพี่น้องเบิ่ง ขายาวๆ พุ่นน่ะ ขายาว ปาดเบิ่ง ดอกซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดแหนมแซ่บ เฮ็ดส้มแหนมแซ่บ เอาใส่หมูจักหน่อย หมูหยังก็หนังหมูแม่พี่น้อง หนังหมู กำลังออกหลายหลายพี่น้อง แต่ก็พอพอเล็ม พอเล็มเอาไปเฮ็ดส้มพี่น้อง เอาไปเฮ็ดส้มแซ่บๆเฮ็ดส้ม เอาใส่อัน หนังหมูพี่น้อง เอาใส่อัน ผงแหนมจักหน่อยกระเทียมเข้าเฮ็ดคือส้มหมู เฮ็ดคือแหนมเฮานี่ล่ะพี่น้องส้มแหนมหมูนี่ล่ะคือกัน เฮ็ดคือกันเฮ็ดว่ามึงเด้อพี่น้อง ต้มน้ำถิ่มเกินบีบออกดีๆพี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะเฮ็ดแหนมแซ่บนี่ แบบนี้เฮ็ดแหนมแซ่บ นี่เฮ็ดแหนมแซ่บ เบิ่ง นั่น พูนไปพูนอีกยาว มีแต่ขาใหญ่ๆพี่น้องพวก เก็บเก็บพี่น้อง เก็บเก็บ ดอกน้อยๆนี่ล่ะเฮ็ดส้มแซ่บ ฮะ หลายหลายเลยพี่น้องอัน ดอกน้อยๆแหม มีดินกระตัด ซ้ำเนี่ยเห็ดส้มโอ้ยแซ่บ ยายมาผ่านมาเดี๋ยวสิให้เบิ่ง เห็นฝรั่งรถสองคัน เพิ่นมาประจำแหละเพิ่นก็เคยมาเนาะพี่น้อง ฝรั่งบ้านยายเก็บเห็ดเก่งๆเลยพี่น้อง <laughs> แถวนี้ว่า เพิ่นเคยมาน่ะคือคือเฮาเคยเที่ยวทางน่ะพี่น้อง ดอกน้อยพอดึงอันน้อยอีหลีกำลังขึ้นได้หลาย ขายาว ปีนี้ออกก่อน พ้น พ้นดีเนาะพี่น้อง เห็ดข้างเคียงก็มีเด้อพี่น้องออกหลายอยู่ เห็ดข้างเคียง เป็นถอนยากๆเด้พี่น้องคือเพิ่นอยู่เลิก แต่ว่าขายาวเด้ถอนยากจักหน่อย บ่รู้จังว่าก็สิได้แต่ดอกขึ้นมาเด้อ พุ่นน่ะ เพิ่นขายาวถอนยากบ่ได้เพิ่นอยู่ดึก ฝรั่ง ฝรั่งเพิ่นสิกินแต่จั่งซี้ นี่เพิ่นสิกินแต่อันนี้ ขาเพิ่นบ่กิน บัดนี้เพิ่นสิกิน ถ้าเพิ่นสิกินเดี๋ยวยายสิให้เบิ่ง ฝรั่งกินระดับนี้พี่น้อง นี่ ถ้าเพิ่นสิกิน เพิ่นกินได้ส่ำนี้ บานแล้วเพิ่นบ่กิน เพิ่นกินแต่ดอกมันนี่ พ่อใหญ่เว้าให้ยายฟังดอกว่า ยายได้ว่าป๊าดแต่เสียดายแท้ เพราะว่าลวกน้ำแล้วมันก็อ่อนตัว ข้อยว่าจั่งซี้แหม เว้าให้ เอาไปเฮ็ดส้มแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บ ปั้นน้ำล้างออกดีๆ เฮ็ดส้มคือส้มหมูส้มแหนมเฮานี่ล่ะพี่น้อง เอาผงแหนมใส่จักหน่อยข้าวเหนียวกระเทียม ก็เฮ็ดคือส้มเฮานี่ล่ะ ว่าแต่ล้างต้มน้ำดีๆอ่อนอัวรั่วพุ่นเด้อพี่น้อง พี่น้อง ป๊าดเบียวเบิ่งเข้าไปยายสิหมุนจั่งใดล่ะผัวเบิ่งต้นไม้ มันอยู่ใต้พุ่นแหมป๊าดยายสิหมุนไปเอากันนะ พวกขายาวพี่น้อง ต้องถอนเอาอัน ต้องจับขาเลิกๆ ต้องจับเลิกๆ <laughs> บอกเจ้าของหรอกว่าพี่น้อง ยายบอกยายหรอกว่า จับย่ำแล้วเอาแต่หัวขึ้นมาเนาะ ยายก็เลยสงสัย มาได้เพิ่นหักยาว ขายาว งามพี่น้องเบิ่ง งาม งามงามพ่อไปคั่นส้มนี่ล่ะ อืม